เศษ149ส่วน2564รัตติกาลซ่อนกลเล่ม4แรงเอบวกการช่วงชิงไข่มุกฐานเออถึงจุดสิ้นสุดความลับทุกสิ่งถูกเปิดเผยพร้อมทั้งบทสรุปของตัวละครที่จบลงอย่างสุขสม หลังจากอ่านจบเรื่องนี้ยังคงให้ความรู้สึกว่าเป็นนิยายแนวยุทธจักรที่ห่างหายไปนาน กับนิยายในยุคนี้ที่ถึงแม้จะเป็นแนวการต่อสู้ แต่กลับให้อารมณ์เหมือนการ์ตูนเสียมากกว่า ถึงเล่มนี้บทบาทการต่อสู้และช่วงชิงจะลดลงไปบ้างเน้นบทรักเพิ่มขึ้นตามสไตล์นิยายแนวผู้หญิง แต่อารมณ์ความรู้สึกก็ยังให้กลิ่นไอของแนวยุทธจักรถึงจะมีจุดด้อยกว่านิยายจากที่เคยอ่านในอดีต เกี่ยวกับการบรรยายฉากต่อสู้และชื่อกระบวนท่าไปบ้างก็ตาม แต่กลิ่นไอและความรู้สึกที่ได้ในเวลาอ่านกับเป็นนิยายในแนวนี้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นการหลอมรวมนิยายยุทธจักรไว้ในนิยายรักได้อย่างสนุกและลงตัว ตลอดจนสิ่งต่างๆที่คนเขียนได้ผูกปริศนาไว้ต่างๆก็ได้ถูกคลี่คลายจนหมดน่าจะขาดอะไรนิดหน่อยให้คนอ่านไปคิดเอง ส่วนบทสรุปของตัวละครก็จบแบบสไตล์นิยายรักผู้หญิงทั่วๆไป ทำให้เรื่องนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายยุทธจักรแล้วอยากจะลองเปลี่ยนแนวมาอ่านนิยายรักของผู้หญิงดูบ้าง ส่วนใครที่ชอบแนวเทพเซียนการต่อสู้ที่เวอร์วังอลังการปล่อยพลังกันทีราวกับโลกถล่มทลาย เรื่องนี้ข้ามไปได้เลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ผิงอี้ พระเอก หัวหน้าองครักษ์เสื้อแพร ได้รับทราบถึงลู่จื่อเชียน อดีตคู่มั่นนางเอก ได้ครอบครองไข่มุกฐานเอ้อส่วนที่5 เพราะในอดีตลู่จื่อเชียนเคยได้ช่วยชีวิตน้องเขยของหงเจิ้นถิง ประมุขยุทธภพ ที่มีชิ้นส่วนของไข่มุกฐานเอ้อและยังทราบถึงสถานที่ตั้งของศาลเจ้าโบราณกลางทะเลทรายซึ่งเป็นฐานของไข่มุกฐานเอ้อส่วนสาเหตุที่ลู่จื่อเชียนเดินทางมาเพราะต้องการช่วยเหลือยังฟู่หลันหยา นางเอกบุตรสาวขุนนางต้องโทษตัวเร่งยาไข่มุกฐานเอ้อจากใจจริงไม่ได้หวังต้องการใช้ไข่มุกฐานเอ้อคืนชีพให้กับใครด้านหวังหลิงหัวหน้าขันทีผู้ดูแลสำนักบูรพาที่ทราบว่าไข่มุกฐานเอ้อทั้งห้า ส่วนปรากฏครบแล้วจึงส่งหลิวอีเต๋อขันทีคนสนิทที่ฝึกวิชาเบญจพิษสำเร็จขั้นก้าวดาบกระบี่ฟันแทงไม่เข้านำคนของสำนักบูรพามาหมายจะช่วงชิงกลับโดนผิงอี้ที่มีลมปราณเพิ่มขึ้นสังหารโดยการตัดคอด้วยดาบเดียว สร้างความตกตะลึงให้กับหวังซื่อเจาหลานปลอมๆของหวังหลิงรองหัวหน้าหน่วยองครักษ์เสื้อแพรที่ฝึกวิชาเบญจพิษเช่นเดียวกันต้องรีบหลบหนีไปทันที ประกอบกับฮ่องเต้ที่เชื่อยังหวังหลิงให้นำทัพออกศึกกับฐานปู้ข่าน ข่านมองโก ได้พ่ายแพ้ถูกล้อมอยู่ที่ถูมู่ผู้ ผิงอี้กับผิงเฮ่อ พี่ชายพระเอก แม่ทัพประจำเมือง และหลงอี้ แม่ทัพที่กุมกำลังชายแดน เลือกที่จะเคลื่อนทัพบุกเข้าโจมตีแนวหลังทำให้ฐานปู้ข่านต้องถอยทัพแต่ผิงอี้ยังคงเดินทัพต่อไปเข้าไปกลางทะเลทราย มุ่งหน้าไปยังเทือกเขาใกล้แม่น้ำเสวียนฮั่นเพื่อตามหาศาลเจ้าโบราณ ทำให้หวังหลิงที่ทราบเรื่องต้องหลอกให้ฮ่องเต้นำทัพติดตามมาเพื่อจับพวกผิงอี้ในฐานะกบฏแต่กว่าที่หวังหลิงจะมาถึง ฟู่หลันหยาที่อาศัยยังหนังสือที่มารดาทิ้งไว้สามารถไขปริศนาที่ตั้งของศาลเจ้าโบราณได้สำเร็จว่าเกี่ยวข้องกับแม่น้ำเสวียนฮั่นจนศาลเจ้าโบราณปรากฏออกมาทำให้ผิงอี้นำทุกคนเข้าสู่ศาลเจ้าโบราณได้ และได้ทราบถึงความลับของศาลเจ้าโบราณนี้แท้ที่จริงแล้วเป็นที่ฝังศพของท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโก และเมื่อมองภาพของท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่กับมีใบหน้าคล้ายกับหวังหลิงจึงทำให้ทราบว่า หวังหลิงเป็นทายาทของท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อหวังหลิงนำกองทัพมาถึงผิงอี้จึงได้เปิดโปงความลับของหวังหลิงออกมา ทำให้หวังหลิงจับฮ่องเต้เป็นตัวประกัน พร้อมทั้งสั่งให้อดีตทหารม้าชาวหมิงกู่ ที่ศึกสายเลือดจากชาวมองโกนำพาตนร่วมฝ่าวงล้อมเพื่อที่จะไปหายังกองทัพของฐานปู้ข่านที่กำลังรอซุ่มโจมตีอยู่แต่ด้วยความชาญฉลาดของฟู่หลันหยาจึงทำให้ทราบว่า ภาพของท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่เป็นภาพที่ถูกปลอมขึ้นใหม่ให้คล้ายกับหวังหลิงจึงทำให้ทราบว่าแท้จริงหวังหลิงไม่ใช่ทายาทของท่านข่านผู้ยิ่งใหญ่ทหารม้าชาวหมิงกู่จึงเลิกการช่วยเหลือหวังหลิง ผิงอี้กับฉินเยี่ยนซูเจ้าสำนักตระกูลฉินที่เคยทานยาซื่ออวินยาถอนพิษที่มารดาฟู่หลันหยาทิ้งไว้ให้ทำให้มีลมปราณที่สามารถต่อต้านวิชาเบญจพิษได้จึงเข้าต่อสู้กับหวังหลิงเพื่อช่วยฮ่องเต้ ในขณะเดียวกันหวังซื่อเจ้าที่ทราบความลับว่าคนที่ฝึกวิชาเบญจพิษจะทำให้สูญเสียความเป็นชายหมดอารมณ์ทางเพศจึงทำให้โกรธแค้นหวังหลิงที่หลอกให้ตนฝึกวิชาจึงเข้าร่วมโจมตีด้วยอีกคน แต่ถึงแม้ลมปราณของผิงอี้กับฉินเยี่ยนซูจะสามารถต่อกรกับวิชาเบญจพิษได้แต่กระบวนท่าของทั้งสองกับไม่สามารถต่อสู้กับหวังหลิงได้หลินจือเฉิงเจ้าสำนักหนานชิงยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญดนตรีและค่ายกล ที่บุตรทั้งสองโดนหวังหลิงลอบวางยาพิษสังเกตเห็นถึงกระบวนท่าของอีกฝ่ายจึงได้บอกจุดอ่อนของวิชาเบญจพิษและกระบวนท่าให้กลับผิงอี้กับฉินเยี่ยนซูร่วมกันโจมตีจนสามารถสยบหวังหลิงได้ผิงอี้ที่คุมขังหวังหลิง เพื่อให้อีกฝ่ายสารภาพยังที่ตั้งของกองทัพฐานปู้ข่านถึงตอนแรกหวังหลิงจะไม่ยอมบอกแต่เพราะโดนทำลายวรยุทธ์จึงทำให้เกิดอาการกระหายเลือดจนสุดท้ายต้องยอมบอกถึงที่ตั้งของกองทัพฐานปู้ข่าน และยังบอกถึงความลับของตนเองแม่ของฟู่หลันหยาและไข่มุกฐานเอ้อซึ่งจริงๆแล้วแม่ของฟู่หลันหยาคือหน่วยหมิ่นเป็นองค์หญิงของราชวงศ์หยวนที่สิ้นชาติ เธอและพี่ชายได้หลบหนีขึ้นไปทางเหนือก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิตส่วนหวังหลิงเป็นองครักษ์ของหน่วยหมิ่นที่ต้องการสืบทอดอำนาจของราชวงศ์หยวนจึงปลอมตัวเป็นองค์ชายรัชทายาทหมายจะสังหารหน่วยหมิ่น แต่กลับโดนหน่วยหมิ่นหลอกให้ตกหลุมกับดักจนได้รับบาดเจ็บสูญเสียความเป็นชายจึงผูกใจเจ็บและเมื่อทราบว่าไข่มุกฐานเอ้อตกอยู่ที่นิกายเจิ้นมัวจึงคิดว่าไข่มุกฐานเอ้อน่าจะรักษาความพิการของตนเองได้ ส่วนที่ต้องใช้เลือดของหน่วยหมิ่นจริงๆแล้วเป็นเพราะต้องการจะแก้แค้นอีกฝ่ายเท่านั้น หวังหลิงที่ตอนแรกฝีมือไม่สูงส่งจริงได้หลอกชาวยุทธมากมายให้มาร่วมกันช่วงชิงยังไข่มุกฐานเอ้อก่อนที่เขาจะแฝงตัวเข้ามาเป็นคนสนิทของอดีตองค์ชายรัชทายาทฮ่องเต้ในปัจจุบัน แล้วจึงฝึกวิชาเบญจพิษอย่างจริงจังจนสำเร็จขั้น10แล้วได้พบกับนางเอกในวัยเด็กจึงทำให้ทราบว่าฟู่หลันหยาเป็นลูกของหน่วยหมีนจึงวางแผนที่จะจัดการกับหน่วยหมีนแต่หน่วยหมีนกลับเสียชีวิตไปก่อน จึงดำเนินแผนการต่อโดยมาลงกับครอบครัวของหน่วยหมิ่นแทนพอเล่าจบศาลเจ้าโบราณที่ปรากฏมานานก็เกิดการถล่มตามกลไกที่ถูกวางไว้ทำเอาทุกคนแทบจะหนีเอาตัวรอดไม่ทันยกเว้นหวังหลิงที่เสียชีวิตเพียงคนเดียว ด้านเติ้งอันอีคุณชายจวนหยงอันโหแต่แท้จริงเป็นทูตขวานิกายเจิ้นมัวปลอมตัวมาที่ติดตามมาหวังจะฉวยจังหวะช่วงชิงยังไข่มุกฐานเอ้อในระหว่างที่ทุกคนต่อสู้กับสุดท้ายโดนองครักษ์เสื้อแพรจับตัวได้ และโดนกระชากหน้ากากว่าแท้จริงเป็นทูตขวาปลอมตัวมาด้านฮ่องเต้ที่โดนยาพิษของหวังหลิงมอมเมาประสาทพอเจอยังเยี่ยเจินเจินองครักษ์เสื้อแพรหญิงก็เรียกนางเข้าไปรับใช้ในกระโจมเยี่ยเจินเจินที่หลงรักผิงอี้ จึงวางแผนจะให้ร้ายให้ฟู่หลันหยาต้องมารับใช้ฮ่องเต้เช่นเดียวกับตนแต่อยู่ๆกับเกิดเรื่องมีงูพิษมากมายเข้ามาโจมตียังค่ายที่พักของฮ่องเต้และกองทัพ เพราะว่าจวนตระกูลเติ้งที่ทราบความจริงเรื่องทูตขวาปลอมตัวเป็นเติ้งอันอีต้องการสังหารอีกฝ่ายแต่ผิดพลาดทำให้ทูตขวาสามารถใช้มนต์เรียกงูโจมตีได้ก่อนที่จะโดนตัดแขนขวาแล้วโดนจับตัวได้อีกครั้ง ถึงผิงอี้จะบุกมาสามารถคุ้มครองฮ่องเต้ได้แต่ฮ่องเต้กับโดนงูกัดเข้าส่วนผิงเฮ่อก็โดนงูกัดเช่นเดียวกันผิงอี้จึงได้ขอยาซื่ออวินจากฟู่หลันหยามาช่วยทั้งสองไว้ ผลทำให้ฮ่องเต้นอกจากหายจากพิษงูแล้วยังสามารถหายจากยาพิษที่หวังหลิงวางยาทำให้สติปัญญากลับมาแจ่มใสเหมือนเดิมจึงเริ่มรู้สึกรังเกียจเย่เจินเจินที่มีท่าทีลังเลตอนงูบุก จึงไม่อยากจะพบหน้าฟู่หลันหยาที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับเย่เจินเจินด้วยแต่ด้วยที่ฟู่หลันหยามอบยารักษาพิษจึงตัดสินใจหรือฟื้นคดีของฟู่ปิงพ่อนางเอกกับฟู่เหยียนซิ่งพี่ชายนางเอกที่โดนหวังหลิงใส่ร้าย พร้อมทั้งประทานยศท่านหญิงให้กลับฟู่หลันหยาด้วยพอกลับถึงเมืองหลวงหลังจากจัดการเรื่องราวทุกอย่างเรียบร้อยผิงอี้ได้ขอสมรสพระราชทานกลับฟู่หลันหยาจนทั้งสองแต่งงานกันอย่างมีความสุขหลังแต่งงาน3 ปี ฟู่หลันหยาได้ทราบถึงสาเหตุที่ทูตซ้ายทูตขวาของนิกายเจิ้นมัวที่ต้องการไข่มุกฐานเอ้อเพราะวิชาของนิกายถึงจะทำให้คงความหนุ่มสาวแต่จะทำให้อายุสั้นจึงต้องการใช้ไข่มุกฐานเอ้อ และการตายของมารดาฟู่หลันหยามาจากคุณไสยของนิกายเจิ้นมัวที่ถ่ายทอดจากมารดามาสู่บุตรมีแต่การตายของมารดาจึงยุติคุณไสยนี้ได้จึงทำให้มารดาฟู่หลันหยาอมตายเพื่อช่วยเธอและพี่ชาย ฟู่หลันหยาที่ทราบจึงตัดสินใจโยนไข่มุกฐานเอ้อทิ้งหุบเขาเพราะทราบดีว่ามารดาคงไม่ยอมคืนชีพเพราะมันหลังแต่งงาน8 ปีผิงอี้กับฟู่หลันหยามีบุตรด้วยกัน3 คนเป็นลูกชายฝาแฝด2 คนและบุตรสาว1 คน เด็กทั้งสามเติบโตอย่างสมบูรณ์แข็งแรงเพราะฤทธิ์ยาซื่ออวินส่วนฉินหยงประมุขตระกูลฉินหญิงสาวที่แต่งตัวเป็นบุรุษก็แต่งงานกับหลี่โหยวเจียนจนมีบุตร2 คนฉินเยี่ยนซูก็แต่งงานและมีบุตรที่แข็งแรง เพราะฤทธิ์ยาซื่ออวินเช่นเดียวกันหลินจือเฉิงกับฮูหยินหลินที่สามารถปล่อยวางเรื่องความตายของบุตรทั้งสองได้ก็กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่พร้อมทั้งให้กำเนิดบุตรอีกหนึ่งคน ส่วนเย่เจินเจินแม้จะไม่ได้เข้าวังแต่ฮ่องเต้ก็ประทานคฤหาสน์และเงินทองให้ใช้อย่างมีความสุขด้านเติ้งเหยินอิงอดีตคู่มั่นพระเอกที่สนิทกับเติ้งอันอีทูตขวาปลอมตัวมา ก็แต่งงานไปกลับบุตรชายเสเพลของขุนนางต่างเมือง